สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการรับท่าเต้นฟรีนะครับผมรู้ก่อนได้ก่อนนะครับผมเผื่อน้องๆจะไม่พลาดในส่วนของท่าเต้นฟรีนะครับก็คือท่านี้เลยนะผมนี่ เท่อะอันนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการรับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอสัก50ไลค์เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดูดิแบบโคตรเท่เลย ไป let's go เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีรับซื้อ ID เกม ROV และเกม Free Fire ราคาเริ่มต้นเพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองนะครับผมรับซื้อรหัสไม่อั้นนะครับผมน้องๆสามารถเข้าไปซื้อขายรหัสได้ที่เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีได้เลยนะครับมีเว็บไซต์ด้วยนะครับผมเพียงแค่น้องๆกดซื้อรหัสรับทันทีระบบจะส่งให้อัตโนมัตินะครับต้องรอให้ใครมาตอบนะครับผมสะดวกสุดๆนะครับผมเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไปนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะฮะเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทั้งลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการรับชุดกับรับท่าเต้นนะครับผมมีทั้งชุดแล้วก็ท่าเต้นแต่คือวันนี้มันจะแจกท่าเต้นฟรีวันนี้เลยแจกได้พี่ได้ในส่วนของท่าเต้นฟรีแล้วก็ เดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับในส่วนของ ท่าเต้นเอ้ยวันนี้ได้ชุดแล้วก็เดี๋ยวมารับในส่วนของท่าเต้นนะครับผมเผื่อน้องๆแบบ พลาดไง ถ้าพลาดนี่คือแบบอดเลยนะบอกเลยว่าอดเลยนะครับผม นี่ก็เป็นชุดใหม่นะครับพี่ก็น่าจะรีวิวไปแล้วแหละ แล้วก็กิจกรรมนะครับผมก็คือที่มาเมื่อคืนก็เป็นในส่วนของนี้นะครับผม ใครที่ยังไม่ดูคลิปก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้นะครับอันนี้เลยเป็นไม้ฮอกกี้ใช่บอกว่าใช่แหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นตัวนะครับผมตัวนี้ ท่านี้ก็สวยอ่ะท่านี้ก็สวย ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของชุดกับท่าเต้นนะครับนี่ให้น้องๆมาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนเลย นี่ คนทำความดีแล้วให้ครับ ขอให้รักษาความดีนี้ไว้ก็คือนี่นะครับผมถ้าน้องสังเกตด้านล่างนะครับรางวัลคนดีต่อเนื่องเมื่อล็อกอินครบ7วันก็จะรับในส่วนของกล่องนะครับ มันต้องแบบเราห้ามออกอ่ะห้ามออกเกมอ่ะนะครับผมถ้าออกเกมคือมันจะหักโดน report หรือว่าเรา AFK แบบนี้คือห้ามเลยนะครับผมเมื่อเราล็อกอินนี่ครบ7วันเราก็จะได้ในส่วนของกล่องแล้วก็เมื่อเราล็อกอินครบ14วันเราก็จะได้รับในส่วนของชุดนี้เลยนะครับผมตอนนี้คือพี่มันได้มาแล้วในชุดนะครับผมแล้วก็พี่จะใส่ดู นี่นะครับชุดนี้ นี่ก็คือ14วันนะครับ แยกในส่วนของแว่นตา รองเท้านะครับผมกางเกงแล้วก็เสื้อนะครับ นี่เท่อะรับไปเลยไป เย้มันจะได้14วันนะครับนี่จะได้ในส่วนของ
Time to slice and dice.
นี่กิจกรรมนี้ไอชุดนี้14วันมันจะไม่ได้ถาวรเว้ย เดี๋ยวขอใส่เป็นทรงผมสีฟ้าดิ สวยตรงนี้สวย ตรงนี้แล้วกันนะครับก็จะได้รับชุดนี้อ่ะ14 วันเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีดวงตาอีกนี่หว่า ได้แหละ ก็จะได้ รับในส่วนของชุดนี้อ่ะ 14 วันแล้วก็มันมีอีกอันนึงก็คือในส่วนของนี้ใครที่ได้แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
Time to slice and dice.
ในส่วนของนี้นะครับนี่ท่าเต้นนี้ ท่าเต้นนี้ก็ได้ฟรีนะครับผมเมื่อเราแต้ม100จนถึง30 วันเราก็จะได้รับในส่วนของท่าเต้นแบบนี้ ฟรี30 วันนะครับผมนี่ท่าเต้น30 วันเมื่อเราอ่ะไม่แบบออกเกมไม่ AFK ไม่ทำอะไรแบบที่โดนรายงานนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของท่าเต้นนี้แบบฟรีๆ30 วันนะครับเมื่อเรา มีแต้ม100ครบ30 วันนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบอยากไม่รู้ก็คือบางคนก็แบบออกเข้าออกเข้าออก AFK พวกนี้มันก็จะทำให้แต้มลดนะครับผมพอแต้มลดปุ๊บมันก็จะอดได้นะครับอันนี้คือห้ามออกในส่วนของ เกม นี่เท่นะท่าเต้นมันสวย เนาะ สวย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  สวยจัดสวยจัด ชุดนี้คือสวยจัด
Time to slice and dice.
นะครับ
Time to slice and dice.
ใครที่อยากได้ก็แบบเข้าไปดูในส่วนของ
Time to slice and dice.
น้องๆ ลองเข้าไปดูในส่วนของตรงนี้นะครับใครที่แบบอยากรู้ว่าได้ไม่ได้ก็เข้าไปดูในส่วนของตรงนี้โปรไฟล์ด้านบนแล้วก็ คะแนนทำความดีด้านล่างนะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ด้านล่างนี้ว่าน้องๆล็อกอินครบกี่วันแล้วว่ากี่วันแล้วนี่ของพี่14 วันพอดีเลย บางคนก็ได้ล่วงหน้าบางคนก็ยังไม่ได้นะครับแล้วแต่ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใน ส่วนของ
Time to slice and dice.
ชุด แล้วก็ท่าเต้นนะครับผมใครที่อยากได้ก็ห้ามพลาด นะครับผมแล้วก็ห้าม
Time to slice and dice.
AFK ในเกมหรือว่าห้ามไป ทำอะไรต่างๆในเกมให้โดน report อ่ะให้โดนรายงานอ่ะนะครับถ้าเราไปทำอะไรต่างๆพี่โป๊ปก็อดสิทธิ์นะถ้าคนรายงานก็แต้มเราลดแบบนี้ ก็ยากกว่าจะแบบแต้มกลับมาแต่คือถ้าเราไปเล่นในส่วนของด่านธรรมดามันก็จะได้กลับมานะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่คือแบบยังไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ก็อย่าลืมมาเล่นในครบ470นะจะได้รับในส่วนของนกแต่คือพี่ขี้เกียจอ่ะ รุนแต้มพี่ดิแค่60เองนะครับขี้เกียจจัดเลยตัวเนี้ย ขี้เกียจเล่นอ่ะ มันต้อง ไม่รู้ว่าต้องทำเยอะขนาดไหนอ่ะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้น่าจะไม่มีกิจกรรมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมี ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมไปแล้วเจอ กันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับอย่าลืมเข้าไป
Time to slice and dice.
AFK เฮ้ยอย่าลืมอย่าเข้าไป AFK ในเกมนะครับผม ถ้าไม่เล่นก็คือเราไม่ต้องเข้าไปเล่นอ่ะถ้าเราแบบไม่ว่างจริงๆก็ไม่ต้องไปเล่นในเกมอ่ะเดี๋ยวจะรุนรายงานซะเปล่าๆนะครับ See you again.